คุณอยากจะให้ AI มาประเมินผลการพิจารณาเงินกู้ของคุณหรือไม่ และถ้าเกิดว่าที่นี่เนี่ยเขามีฝ่ายปฏิบัติการแบบรวดเร็ว สามารถจะประเมินและก็ตรวจสอบคุณสมบัติของคนที่สมัครขอสินเชื่อได้แบบเร็ว ซึ่งคุณจะรู้ผลภายใน 30 นาที เชื่อไหมว่าเขาจะใช้คนนี่แหละมาพิจารณา ฉะนั้นขั้นตอนอาจจะมีความรอบคอบแล้วก็ชัดเจนขึ้นด้วย เพื่อความสะดวกกับทุกคนทุกอาชีพจริงๆ ประชาชนที่มีความต้องการเงิน คุณต้องการสินเชื่อส่วนบุคคลไหม แน่นอนว่า KLA Thailand เขามีบริการสินเชื่อแบบนั้น เป็นบริการสินเชื่อแบบออนไลน์ด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณอยากจะกู้เงินใช่ไหม เขาจะอนุมัติเงินได้แบบด่วนให้กับทุกอาชีพ แม้กระทั่งฟรีแลนซ์ก็ตามพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการ หรือแม้แต่พนักงานประจำ เชื่อไหมว่าคุณจะได้รับสิทธิ์แล้วก็มีโอกาสในการผ่านอนุมัติค่อนข้างสูง โดยที่เขาเนี่ยนะ ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆแอบแฝงอีกด้วย ถือว่าเป็นบริการสมัครฟรี บริการฟรี และก็อนุมัติได้ไวด้วย และที่สำคัญจะบอกให้รู้นิดนึงว่า ดอกเบี้ยก็ต่ำมากๆด้วย เดือนหนึ่งเนี่ย 0.44% แค่นั้น คุณเชื่อไหมว่า KLA Thailand ปัจจุบันเขาก็มีทุนจดทะเบียนเนี่ยรวมกว่า 300 ล้านกว่าบาทเลยนะ แล้วก็มีกำลังที่จะให้วงเงินได้กู้เลยนะ สูงสุดถึงคนละ 8 ล้านบาท ผ่อนกันยาวๆ ชิวๆไปเลยเนี่ย 4 ปีด้วยกัน วงเงินที่ให้มี 2 รูปแบบ คือคุณเลือกเอาได้ 1. รับเงินแบบครั้งเดียว รับแบบก้อนโตๆแล้วก็โอนเข้าบัญชีแบบครั้งเดียวนะ คุณก็มาแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนจ่ายแบบงวดละเท่าๆกันเลย จ่ายไปเรื่อยๆ จนครบ 4 ปีด้วยกัน และ 2. เขาก็จะให้เป็นแบบวงเงินหมุนเวียนนี่แหละ คือเวลาจ่ายก็จ่ายแบบขั้นต่ำจ่ายแบบสบายนี่แหละ วงเงินก็ให้เต็มจำนวนแบบไม่หักอะไรทั้งสิ้น อยากจะกดอยากจะถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเหมือนกัน ที่สำคัญถ้าคุณอยากจะปิดไวๆอยากจะโปะไปเลยเนี่ยทำได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วย KLA Thailand เขาก็จะปล่อยสินเชื่อแบบว่าไม่เช็คเครดิตบูโร มันมีความไม่ยุ่งยากเลยที่คุณจะได้เงินกู้แบบด่วนๆ ฉะนั้น KML Thailand เนี่ยนะเขาก็มีสำนักงานอยู่ที่อาคารเจมาร์ทชั้น 4 ถนนรามคำแหง เปิดทำการทุกวันนั่นแหละ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มด้วยกัน ใครที่สนใจสินเชื่อของเขานะ คุณฟังก่อนว่าคุณจะต้องสมัครสินเชื่อผ่านช่องทางไลน์เท่านั้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยช่องทางแบบนี้มันมีความเสี่ยง ถ้าคุณจะต้องส่งเอกสารผ่านช่องทางไลน์ขึ้นไปจริงๆเนี่ย อย่างเช่นคุณจะต้องส่งบัตรประชาชนถูกไหม คุณก็ควรจะปิดชื่อสกุล ขีดฆ่าเลขบัตร ขีดคร่อมเอกสารแล้วก็ระบุการใช้งานให้มันชัดเจน ที่สำคัญคุณจะต้องไม่ส่งหลังบัตรขึ้นไปนะ เอกสารต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนไม่ยุ่งยาก คุณก็ส่งเอกสารต่างๆเนี่ยผ่านแอดมินในไลน์นี่แหละ แล้วเขาจะพิจารณาให้คุณได้ทันทีเหมือนกัน